สวัสดีครับผม TIWAKORN ARDSIRI ครับ เป็นเจ้าที่กู้ภัยอยุธยา เขตอำเภอท่าเรือครับวันนั้นได้แจ้งจากชาวบ้านขอความช่วยเหลือให้ไปช่วยจับงูครับ พอไปถึงก็เจอต้นไม้ขนาดใหญ่ บริเวณโคนต้นมีรูอยู่รูหนึ่งครับ เป็นรูขนาดเล็ก งูเหลือม ตัวดังกล่าวมีขนาดใหญ่เข้าไปอยู่ในรูครับ ไม่รู้เข้าไปได้ยังไง พวกเราพร้อมกับชาวบ้านจึงช่วยกัน จับออกมาครับ แต่ใช้เวลานานครับ ถึงจะจับออกมาได้เพราะว่างูดังกล่าวมีตัวขนาดใหญ่และรูก็มีขนาดเล็กครับ ใช้ ตะขอเกี่ยวตัวก็เกี่ยวได้เดี๋ยวก็หลุด พอดี มีจังหวะ งูโผล่ออกมาครับ พวกเราจึงใช้ บ่วงคล้องคอ จึงได้นำงูออกมาจากรูดังกล่าวได้ครับ พวกเราก็ นำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อ